ครับสวัสดีครับพบกับผมนาเบนนะครับนี่ครับวันนี้พามาตกปลาช่อนคลองครับนี่ครับ
ครับสวัสดีครับน้ำพุครับ
นาภูครับแล้วก็วันนี้นะครับมีน้องชายนะครับ พักมาจากทหาร นี่เลย โอ๊ตครับโอ๊ตหำน้อยครับ มาแล้วครับ เป็นไง ไปรับใช้ชาติ
เซียนตกปลา
เซียนปลา
ตกปลามากกว่าชาติตอนนี้
แล้วนั่นใครอะน้องสาวเหรอ
เมีย
อ๋อ
เมีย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 
อ๋อไม่ใช่วันนั้นบอกน้องสาว เอาวันนี้ก็พามาลุยปลาช่อนคลองนะครับเป็นคลองลอกนะครับก็คลองสวยครับวันนี้ผมจะมา เดินพวกปลาซิวยางนะครับแล้วก็หนอนยางลุงแซมครับนะครับ คลองสวยครับมากันตั้งแต่เช้ามืดเลย ครับผลงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปคอยติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ โอ้ยกัดแล้วครับ กัดแน่นด้วย วิ่งออกกลางครับ ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่า โอ้ยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ โอ้ไซส์สวยโอ้ย โอ้ยไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ครับ ว้า โอ้
ว้าว
3-4 ขีดได้ครับตัวนี้ ปลดปลาแล้วเดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับไซส์สวยเลยครับ น่าจะ 3-4 ขีดได้ครับตัวนี้ ไปเดี๋ยวผมเก็บปลาก่อนครับ นี่ครับเหยื่อหมานของเราในวันนี้ครับ ปลาซิวยางครับ สุดยอดไปเลยครับนี่ครับพลิ้วๆเลยครับ
Wow.
มันจะอดใจได้ยังไงล่ะครับปลาช่อนเหมือนปลาซิวครับนี่ครับ ไปเดี๋ยวเกี่ยวเหยื่อแล้วตีกันต่อเลยครับไป กัดครับ น่าจะเป็นช่อนน้อยครับ นี่ครับ โอ้ไซส์ป๊อกจริงๆด้วย กัดเบามากเลยครับตัวนี้ กัดเป็นปลาซิวยางนะครับเป็นปลาช่อนตัวน้อยนะครับนะครับ เต็มปากเลยครับ ตัวนี้เดี๋ยวปลดแล้วเดี๋ยวปล่อยดีกว่าครับมันตัวเล็กเกินครับไปนะครับปลาซิวยางครับหมานๆครับ โอเค นี่ครับ ตัวนี้ปล่อยไปครับไปเป็นปลาเล็กครับ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับกัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว หนีไกลๆหนีไกลๆเดี๋ยววัดเบ็ดโดนโอ้โห ไม่กล้าวัดแรงเพราะอย่างนี้แหละ พวกเด็กน้อยมาอยู่ข้างหลังครับผมว่าไม่กล้าวัดแรงนะ เฮ้ย กลัวไปโดนเด็กข้างหลังด้วยครับ หลุดไปแล้วครับช่างมันครับไม่เป็นไร เอาตะไบได้เฉย โอ้ไซส์สวยด้วย โอ้ไซส์ 3-4 ขีดด้วยนี่ นะครับ โอ้ไซส์สวยเลยอะ หนอนลุงแซมครับนะครับ ล่วงมานี่แล้ว นี่ครับโอ้
Wow.
ไซส์สวย หนอนลุงแซมครับสุดยอดสุดยอดสุดยอด หนอนลุงแซมครับตียังไงก็แดกครับนะครับ สุดยอดนี่เต็มปากเลย โอเคครับไปเก็บปลาครับแล้วครับ กัดแล้วครับเมื่อกี้ผมไม่ได้เปิดกล้อง ยังอยู่เว้ยอดยังอยู่เว้ย นี่ไงอดเฮียหลุดโอ้โหยัง นี่ครับได้แล้วโอ้โหปลาช่อนวันนี้ หายากหาเย็นเหลือเกิน หลังจากที่ตะใบได้ไป เมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้ว <laughs> คลองลอกใหม่ครับ สวยงามนะครับ วันนี้ก็มา เปิดซิงคันใหม่นะครับ Shimano Zodias นะครับ weight max 14 ปอนด์ นี่เลยปลาช่อนไซส์สวยครับกับผลงานเหยื่อยางลุงแซมครับ นี่ครับหนอนยางลุงแซมครับตียังไงก็แดกครับ ไปโอเคครับเดี๋ยวเราเก็บปลาก่อนครับเดี๋ยวตีกันต่อเลย เอานพลได้แล้ว เอาละรอด3 คนแล้ว <laughs> รอดแล้ว นะครับกับผลงานหนอนหางโบกเหยื่อยางลุงแซมนะครับนี่ครับ
เต็มแก้มเลยครับ
สุดยอดรอดแล้ว3 คนแล้ว
รอดแล้วรอดแล้วครับรอดแล้ว
มีนใบนพลแล้วก็ผมรอดแล้วครับ
ไซส์กำลัง ป๊อก สวยๆเลย
นี่เลยครับโหคลองลอกใหม่วันนี้ร้อนนะ
ร้อนร้อนครับ
ร้อนมากเลยครับ
ทีแรกทำท่าฝนจะตกไง
ตอนแรกครึ้มมา
ใช่ครับใช่
ตอนนี้ร้อนตับแตก
ใช่ฝากไว้ด้วยครับ เหยื่อยางลุงแซมครับหนอนยางหางตุ้มนะครับ ตียังไงก็แดกครับ ครับปลดปลาครับเดี๋ยวตีกันต่อ
ไปปลดปลาครับไป ไม่มีตัวได้ไงวะ ที่สวยขนาดนี้ ไม่มีจริงเลย แปลกมากเลยครับที่สวยมาก ไม่มีตัว มาจอดยังไม่ถึง5 นาทีเลย
ไม้เดียวเลย
เนี่ยครับ ผลงานหนอนยางลุงแซมครับนี่เลย
สวยเข้าข้าง้แก้มเต็มๆเลยครับ
โอ เรียบร้อย
หนอนยางห่างตุ้มครับ หางโบกนะครับหนอนยางลุงแซมครับตีไงก็แดกครับฝากไว้ด้วยครับ
ไปครับเดี๋ยวตีต่อครับ
ไปเดี๋ยวปลดปลาครับตีกันต่อครับ
เฮ้ย ได้เฉยเลย กัดเหยื่อ
ปากเยียวยางแซมครับ
หนอนหางโบกเหยื่อยางลุงแซมโหนี่น้องโอ๊ตเขากลับมาแล้วนะครับหลังจากหายไปนาน เนี่ยติดทหารครับ วันนี้ก็เป็นวันพักผ่อน โหไซส์ใหญ่ป่ะครึ่งโลได้
เต็มปาก เยียวยางแซมตีไงก็แดกครับนี่ไม่ผิดหวังแน่นอน
สุดยอดสุดยอด ไปครับไปเก็บปลาครับไป
เกือบโดนเชื่อ
สรุปที่ยังไม่ได้ก็มีไอ้ภูคนเดียว <laughs> โดนเชือดอยู่คนเดียว โดนไซส์ใหญ่แล้วไม่ได้เปิดกล้องดูดิ ไม่ได้เปิดมาเปิดเอาตอนได้เนี่ย
ยกได้เปล่าเฮ้ย
โอ้โห
ไหลโล
ไม่ถึงสักประมาณ 6-7 ขีด กัดกลางของอีตอนไม่เปิดแม่งเสียกแดก
นี่
กินตรงไหน
กินตรงนี้นี่ บอกมันกินติดพื้น อันนี้กัดปุ๊บวิ่งแอดเลยก็เลยสวน เปิดกล้องไม่ได้เปิดกล้องด้วยก็เลยนี่มาเปิดเอาแม่งตอนนี้แหละ แล้วคนถือกล้องหน่อยดิ อุ้ยแม่งเอ้ย ปลาอยู่กลางคลอง
นี่ครับปลาคู่ครับ
อันนี้อะไรเนี่ย
ปลานี่ไงเกี่ยวกับหนอนยางแซม
เกี่ยวทุกอย่างยกเว้นปลา
ปลา
เหี่ยวหยอก โอ้นี่ครับ โอ้ย กว่าจะได้แต่ละตัว
สวยครับไซส์สวยเลยครับตัวนี้สวยมาก
7 ขีด8ขีดได้มั้ง
ได้อยู่ครับได้อยู่ครึ่งโลขึ้นแน่นอน
นี่ครับ สวยกัดปลาซิวยาง
นี่
โห
สุด
ย ปลากินติดพื้น
ๆปลา แงะโอ้โหจนแบบ
แคะจนไม่รู้จะแคะยังไงแล้วหมายมหาชนด้วยครับนี่ครับ ใสสวย
สวยเลยครับสวยเลย
สุดยอด โอ้เอาจนได้
เอาจนได้
ไม่ได้วันนี้น้อยหน้าคนอื่นไม่ได้คนอื่นได้ตัวใหญ่กันวันนี้เราน้อยหน้าไม่ได้ไงเรียบร้อยครับตอนนี้เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ ครับเดี๋ยวตีกันต่อครับ
โอ้ยเกือบไม่รอด ได้แต่ตัวเล็กวันนี้
<laughs>
เอาต่อไปปลดดิผมว่า
แต่สำหรับคนอื่นเขาบอกเปรี้ยวเปรี้ยว
โอ้แล้วใบก็ปลดโหดเหลือเกิน
โหดเลยอ่ะ ต้องโหดๆหน่อย
เอาเป็นว่าปลาตายก่อนถึงบ้านนะ
ใช่ มันกินลึกครับ
โอ้โห
ใส่ถังเลยไหม
ไปทางเลย โอ้โห แบบนี้
อ่า
อ้าวนี่ใหญ่กว่าเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
ได้วันนี้อ้าวขิงใครไม่มีใครขิงกันได้
ขิงไม่ได้ขิงไม่ได้วันนี้ ขิงกันไม่ได้เลยดีฝ่า ไม่มีไม่มี
ไม่มีวันนี้รอด
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้กะจะมาขิงคนอื่นไม่ได้หรอก ครับสรุปผลวันนี้เลยนะครับก็ อยู่ตั้งแต่เช้าจนถึง เย็นเลยนะครับ ก็โอ้โหวันนี้ ทั้งเหนื่อยทั้งร้อนครับปลากัดยากมากครับ ก็ผมเองก็ได้ประมาณ 3-4 ตัวครับ คือ สภาพอากาศคือเหมือนน้ำมัน ฝนมันเพิ่งตกหนักไปนะครับ แล้วก็ น้ำมันลงปลามันเลยเหมือนแบบ กัดยากขึ้นครับ หมายนี้ก็เป็นหมายมหาชนนะครับ เชื่อว่านาๆหลายๆคนที่ผ่านมาเส้นราชบุรีก็อาจจะเคยมา เดินหมายนี้อยู่ครับ กัดยากพอตัวครับ แล้วก็ หมายนี้นี่ถ้าจะกินตอนเช้านี่กบยางกัดดีครับ ก็วันนี้ผลประกอบการก็ถือว่าดีครับ ใช้ได้เป็นที่น่าพอใจครับ ก็คงต้องปิดคลิปกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช anel ทำไปเรื่อยตกปลาด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ลากันแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ